เอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหล
กับ กับ เอามาเร็ว ผมเลิกแล้ว
ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
โอเคหวัดดีพวกมึงทุกคนด้วยนะครับกลับมาหาจ่าอีกเช่นเคยกับช่องจ่าเอี้ยง Channel นะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากพวกมึงกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับกลับมาเกมนี้กันหน่อยไม่เล่นนานเลยนะครับคือเกม The tweety House นะครับหรือว่าบ้านไก่นะครับเกมในตำนานของ Pragmatic เลยนะครับเกมนี้ ก็เกมสายปั่นนะครับไม่มีให้ซื้อนั่นเองก็คิดถึงนะครับกลับมาเล่นหน่อย รู้สึกว่าในกลุ่มมีคนเล่นอยู่นะเกมนี้นะครับก็รู้สึกว่าแตกกันดีเลยนะครับ มาลองหน่อยครับทุน 2,000 นะครับจะเล่นแบบไหนวิธีไหนนะจ๊ะตามดูได้ในคลิปนี้กันเลยก็ก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิมกลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับก็เป็นกลุ่มพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนเทคนิคอะไรประมาณนี้นะครับเหมือนเพื่อนๆคนไหนเล่นเกมไหนแตกมาเขาก็จะมาโชว์กัน นะครับสมมุติเรามาโชว์เนี่ยคนหนึ่งเขาจะตามไปเล่นนะครับก็แตกตามๆกันถือเป็นเรื่องดีนะทำไมมีกลุ่มเราก็ไม่รู้นะครับเรื่องแบบนี้นะครับเพื่อนๆอีกอย่างเกมมันเยอะด้วยเกมโอ้โหแม่งเป็นหมื่นเกมนะครับเพื่อนๆเราไม่รู้หรอกเกมไหนมาไม่มาเกมไหนเด็กไม่เด็กนะครับและหลักๆนะครับจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละ7รอบนะครับเพื่อนๆตั้งแต่9โมงเช้ายัน3ทุ่มเลยทีเดียวก็แจ้ง3ค่ายหลักๆ PG PP แล้วก็ Joker นะครับแจ้งช่วงเกมแตกหนักแตกกระจายก็ว่ากันไปแต่มันก็ไม่ 100% นะจ๊ะของแบบนี้มีได้มีเสียถือเป็นเรื่องปกติเลยถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะครับมา เกมในตำนานของค่าย PP เลยนะครับทุน 2,000 จะไปเบสิ8แต่เกมนี้กูบอกตรงนะฟรีเกมแม่งโอ้โหเมื่อก่อนนี่โคตรเข้ายากเลย นะครับ3ตัวก็จริง เข้าโคตรยากเลยเกมนี้ มา แต่ถ้าเข้าก็บันเทิงนะ ใจดีๆแตกหนักอยู่นะครับเกมนี้ ลังนก หรือว่าลังนิกวะ โค้ดแมนยูนะไอ้สัตว์ ไป20ดีกว่าขี้เกียจเคาะนะครับ10ดูดไวโอ้นกม่วงคูณ3 54ข้างในเกมนี่คูณจะล็อกด้วยนะครับเหมือนวาเวโกประมาณนั้นหลายเกม รู้สึก แม่งดูดไวว่ะหายไป400แล้ว นกม่วง20คูณ5โอ้โห10โบนัสเช็ดเอาเว้ย2แล้ว โบนัส3ตัวนะครับเกมนี้โอ้ยลายสวย50แต่ยังขาดทุนอยู่โอ้โบนัสอีกอันทำไมไม่หล่นวะเอาลุ้นแล้ว ต้องมาอะไรแบบเนี้ย อ้าวโอ้โหไม่หล่น โอ้เมื่อกี้เฉียดไปเฉียดมานะครับเพื่อนอยู่ 2-3 รอบ โอ้โหหายไป600เพลงโคตรคันทรีเลยไอสัตว์ คูณ4 64แม่งเคยลองปรับธรรมดาดูนะครับเพื่อนๆ เผื่อได้ลุ้นฟรี เทอร์โบมิกี้แม่งโอ้โหฟรีเกมไม่หล่นให้เลยได้เฉียดนะ โอ้โหแม่งเริ่มไม่สนุกแล้วกูหายไป700แล้วไอสัตว์ นกม่วงอีกแล้วนกม่วงน่าจะออกดีนะข้างในเกม แต่ตอนนี้ต้องการฟรีเกมก่อนแม่งยังไม่หล่นเลย ดัน bet ไป28แล้ว เอา โอ้โห โอ้โหหาย800อ๋อโบนัสไม่หล่นอีกวะ เอ้ย โอ้โหทุน โอ้โหดูดิ2ตัวไม่หล่น คูณ6 45โหรอบนอกยากนะครับเกมนี้หวังให้วายลงเยอะๆนี่ยาก ต้องวัดในเกมอย่างเดียวเกมเนี้ย โอ้โหตอนนี้เน่ามากเลย36คูณ3มาดัน36แล้วอีกตัวไม่หล่นวะ โอ้โหเหลือ800ดูจังไว โอ้โห มาลอง40ดู ถ้าเข้าคุ้มนะมาแล้วมันต้องหล่นเลยเพื่อน มาไหมโอ้โหไอสัตว์ไม่หล่นเว้ย ดูดิ โอ้โหเฮียอะไรเนี่ย เกินไป โอ้เหลือ500โอ้ไม่มาเลยลายคำนวณ โอ้เป็นเฮียอะไรเนี่ยวันนี้เกม มาไหม ไม่หล่นอีกวัดโถเอ้ย โอ้ย ยุ่งแล้วเหลือ200ร้อยกว่า โอ้โห ฮึบเลยโอ้โหไม่หล่น โคตรโกนส้นตีนอ่ะดูดิ โอ้14 บาท โอ้โห แม่ง เรียบร้อยจบนะครับเพื่อนๆโอ้โหเข้าโคตรยากฟรีเกม แม่งเอ้ยนานๆกลับมาเล่นนึกว่าจะแตกดีให้กูนะ โอ้โหดูดอย่างไวเลยนะครับ The 20 House ก็อย่างที่บอกนะสมัยก่อนแม่งโคตรเข้ายากตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมไอสัตว์ยังเข้ายากเหมือนเดิมนะเพื่อนๆนี่ free game แม่งไม่ลงเลยให้รักตา โอ้แม่งเกินไปนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ตาม lucky อะไรเลยนะครับเพื่อนๆก็คือเล่นมาเล่นด้วยความคิดถึงนะครับไม่เล่นนานแล้วรอบ lucky ก็ไม่ได้แจ้งเกมนี้ไว้ด้วยนะครับ โอ้ยไม่เป็นไรนะครับเพื่อนเรื่องธรรมดาของสล็อตมีได้มีเสียนะครับเมื่อวานก็แตกมาหนักอยู่นะครับแตกหลายวันแล้วนะครับก็วันนี้หายไป 2,000 เดี๋ยวค่อยแก้ตัวกันในรอบหน้านะครับเพื่อนโอ้โหวันนี้ ไอสัตว์แม่ไก่แดกกูเรียบเลยนะครับเพื่อนอ่ะก่อนจากไว้ก็เหมือนเดิมนะครับก็ฝากเพื่อนกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์กันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ